เคสนี้คือทุน1,000เหรียญได้กำไรแล้ว500นะ เดือนที่2พอร์ตเซตใหม่เป็น 1,500นะครับ แล้วเราเซตในเดือนที่2ว่าคือ set up พอร์ตไว้ว่าโอเคพอร์ตนี้แพ้ห้ามเกิน400เพราะเราต้องเหลือกำไรตั้งไว้100แพ้ห้ามเกิน400หมายความว่าเรามีตังฟรีๆครับตังฟรีๆไว้เทรดเลย400เหรียญ มันขึ้นอยู่กับมุมมองเลยนะคุณลองมองอย่างนี้ว่าโอเค พอร์ต 1,500 นะได้กำไรแล้ว500นะครับติดลบได้400เหรียญ แสดงว่าเดือนนี้เรามีตังมาให้เทรดฟรีๆอีก400เหรียญ พอเรามองอย่างเงี้ยเราจะมองว่าเฮ้ย หนึ่งเราจะไม่เครียดเรื่องการออกไม้แต่เราจะมีความระวังมากขึ้น เราจะไม่เครียดเวลาออกไม้เพราะเรารู้ว่าที่เราเอาออกเนี่ยที่เราออกแต่ละไม้ไม้ละ100เหรียญที่เราออกเพิ่มขึ้นเนี่ยคือปกติออกไม้ละ50เหรียญเนี่ย ไอ้ไม้ละ100เหรียญที่เราออกไปเนี่ยมันคือกำไรที่เอามาเล่นเว้ย เราจะชิลๆเราจะไม่เครียดแต่เราจะมีความระมัดระวังมากขึ้นคือถ้าเดือนนี้ลบ400เหรียญ มันคือ limit ของเรา นี่คือการ รักษาความมั่งคั่งของพอร์ต